ครับ วันนี้พามาดู ใบตัดหญ้ากันชนนะครับของเกษตรก้าวหน้านะครับ ใบนี้ 12 นิ้วนะครับ เพิ่งติดตั้งเมื่อวานลองดูประมาณ 5 นาทีพอดีไม่มีอุปกรณ์ไม่มี กางเกงแล้วฝนตก ก็เลยไม่เหมาะนะครับ ก็ตัดได้แต่ว่าวันนี้จะลองใช้งานจริงนะครับ ผมจะ เอาไปตัดมะนาวท่อมะนาวที่ปลูกในท่อนะครับ ท่อซีเมนต์นะครับ มันมีหญ้าขึ้นรกมากนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วก็คือมันเป็นใบตัดเหมือนกับ ใบตัดหญ้าธรรมดานะครับ ตรงนี้ครับมันจะหมุนนี่ครับมันคมปกติ มีคมปกตินะครับ โดยที่มีการเชื่อมโครงเหล็กกันชนไว้ตรงนี้ทั้งขอบนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นใบตัดเล็กๆอิสระครับตรงนี้เคลื่อนที่อิสระ มีสองคมนะครับ นี่ครับข้างล่าง นะครับ รูเจาะมาเนี่ยพอดีเลยนะครับ พอดีกับ บล็อก ของใบตัดนะครับ ไม่รู้ว่ากี่มิลนะ แต่ว่าพอดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปลองทดสอบตัดนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โทษที พอดี มะนาวครับ พอดีมีคนตัดให้แล้ว ก็เหลือแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรที่มันเป็นเสาปูนนะ ดูซิว่าตัด ผลจะเป็นยังไง โอเคครับรอให้ใบพัดหยุดก่อนนะครับ ก็ จากการทดสอบคร่าวๆก็ใช้ได้ดีนะครับ สามารถที่จะ ใช้ใบตัดพุ่งชนเข้ากับคอนกรีตได้เลยนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าใช้รอบต่ำนะครับ ถ้าใช้รอบต่ำ หญ้าครับ นี่คือ มันจะติดอยู่ในใบพัด มันจะมีผลต่อ ความคมของใบตัดนะ นี่ครับ วงร่องนี้ครับ ตรงร่องของใบสีส้ม ถ้าเกิดว่ามันหนาขึ้นหนาขึ้นเนี่ย เครื่องจะสั่นนะครับ ต้อง ตอนตัดต้องเร่งนะครับเร่งรอบให้เร็วนะครับ ก็ถือว่านี่คือใช้วันแรกนะครับ ก็ยังโอเคอยู่ ความคมของใบตัดยังคมปกติอยู่ ก็ ในกรณีที่ใช้ไปนานๆก็ ต้องมีการลับเกิดขึ้น ตรงนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าขั้นตอนการลับเป็นอย่างไร ถ้าใช้ตะไบมือก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้าใช้ลูกหมูเนี่ย ก็ต้องแกะออกมาเนาะ แกะออกมาใช้ลูกหมูเจีย นะ ส่วนใบเล็กอันนี้ต้องใช้บล็อกไม่รู้ว่าเบอร์อะไร 12 หรือ 13นะผมก็ไม่มั่นใจนะครับ โอเคสำหรับการทดสอบวันนี้เบื้องต้นนะครับ ประมาณ 4 เสา ถือว่าพอใจนะครับสำหรับผมพอใจราคา 490 บาท ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทเลยนะครับ แค่อยากทดสอบให้เฉยครับ แล้วก็เก็บให้ท่านผู้ชมเป็น ข้อมูลในการพิจารณาในการ ทำงานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ